ผม
วิตามินซีในส้มหนึ่งผลประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเราอยากได้วิตามินซีวันละห้าร้อยมิลลิกรัมที่เขาขายอัดเม็ด ที่เป็นวิตามินกินเป็นเม็ดๆเป็นอาหารเสริมเนี่ย
ครับ
จะต้องกินส้มทั้งหมดกี่ลูกครับคุณเอ็กซ์ช่วยผมคูณสิ
เดี๋ยวนะห้า
ยี่สิบลูก
ห้าร้อยใช่ไหมครับ
ถูกไหมครับ
อ่าห้าร้อยตีว่าหารยี่สิบห้ายี่สิบลูก
อ่าหายากเกือบยี่สิบลูก
ครับ
ยี่สิบลูกนี่ก็เกือบเกือบสองกิโล
เออ
เพราะฉะนั้นอยากได้วิตามินธรรมชาติ จากน้ำส้มเนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่นะครับ แทนที่จะผิวจะขาวผิวจะดีคอลลาเจนดีจากวิตามินซีเอาไปสร้างเนี่ย ปรากฏว่าเราจะได้น้ำตาลในปริมาณมหาศาล
เออ
แล้วก็อย่างที่บอกไปน้ำตาล เยอะๆเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้สุขภาพเราไม่ดีนะครับ
เออ โห จริงเลยคำนวณกันให้เห็นอยากจะได้วิตามินซี ได้วิตามินซีอ่ะได้แน่นอนแต่ได้อย่างอื่นด้วย